สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรียนรู้เกี่ยวกับ Google Meet ค่ะ Google Meet คืออะไร Google Meet ก็คือเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งในตระกูลของ Google ซึ่งตอนนี้เขามีการเชื่อมโยงเข้ากับ Google Classroom เพราะฉะนั้นในการประชุมออนไลน์หรือการสอนออนไลน์ระหว่างผู้เรียนกับผู้สอนก็สามารถทำได้ง่ายๆผ่าน Google Meet ตรงนี้ ทีนี้นิสิตจะรู้ได้ยังไงว่าห้องเรียนนั้นมีการเชื่อมโยง Google Meet เข้ากับ Google Classroom หรือเปล่านะคะ ให้นิสิตสังเกตที่แถบแบนเนอร์ในหน้า Stream ค่ะ ถ้ามีการเชื่อมโยงนะคะ ตรงแถบแบนเนอร์ในหน้า Stream เนี่ยจะปรากฏ Meet Link ค่ะ อย่างนี้นะคะ แสดงว่าห้องนี้มีการเชื่อมโยงนะคะ โดย Meet Link อันนี้นะคะ ก็จะเป็น Meet Link เดิมที่คลิกกี่ครั้งก็จะ สมาชิกในห้องสามารถที่จะเข้าร่วม Meeting กันได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีการเข้าใช้งานก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ นิสิตแค่คลิกตรง Meet Link ตรงนี้นะคะ แต่นอกจากการคลิกตรงนี้ เดี๋ยวครูพาไป หาวิธีการในการคลิกส่วนอื่นด้วย เราอาจจะไปคลิก Meet Link ได้อีกที่หนึ่งก็คือในแท็บ Classwork ค่ะ ใน Classwork นี้นะคะ เราจะเห็นว่ามีปุ่ม Meet ซึ่งไม่ว่าจะคลิกตรงนี้หรือคลิกที่หน้าแบนเนอร์นะคะ เราก็สามารถเข้าร่วมประชุมได้เหมือนกันค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ อาจารย์ถ้าสมมติว่าอาจารย์ใช้ตัว Meet ตัวเนี้ย อาจารย์ก็อาจจะนัดหมายเวลากับเรา หรือ schedule เวลาในการ ประชุมออนไลน์ในการสอนออนไลน์ไว้ใน Google Calendar ให้เราแล้วนะคะ ก็เพียงแค่พอถึงเวลาปุ๊บปุ๊บนะคะ เราก็สามารถที่จะ คลิกตรงเนี้ยเพื่อเข้าร่วมการประชุมกับอาจารย์ได้ เดี๋ยวเรามาลองคลิกกันดูนะคะ อ่า พอคลิกแล้วนะคะ ก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้น ครูแนะนำให้กดปิดวิดีโอนะคะ <laughs> Camera is off ตรงนี้ให้เป็นสีแดงค่ะ อีกส่วนหนึ่งค่ะ กดปิดไมโครโฟนค่ะ เพราะอะไรอ่าเวลาเข้าห้องจะได้ไม่เหวอนะคะ แล้วก็เสียงก็จะได้ไม่รบกวนคนที่เข้าไปอยู่ในห้องประชุมแล้ว บางทีเราไม่รู้ว่าเราเข้าไปหรือยังตอนไหน อาจจะมีเสียงแทรกหรือว่าเสียงที่ไม่พึงประสงค์ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูแนะนำว่ากดปิดไปก่อนดีกว่านะคะ เสร็จแล้วก็กดที่ Join Now ค่ะ Join Now ตรงนี้นะคะ คลิกเลย เมื่อคลิกแล้วนะคะ ก็อาจจะมี กล่องข้อความปรากฏขึ้นพอดี อันนี้เราไม่ได้มีคนอื่นร่วมด้วยนะคะ ครูขออนุญาตปิดไปก่อน นะคะ ก็ในการพูดคุยนะคะ ก็จะมี ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ที่นิสิตควรรู้ก็คือจะมีในส่วนของการปิดเสียงด้านล่างตรงนี้นะคะ ปิดเสียงนะคะ เปิดเสียง โดยปกติก็เราอาจจะเปิดเสียงตอนที่อาจารย์ถามนะคะ หรือ อบอกให้เราเปิดเสียงนะคะ วางนะคะ ปุ่มโทรศัพท์นี่คือพอที่เราประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะออกจากห้องเราก็กดตรง leave call ตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของการเปิดปิดกล้องวิดีโอ เพราะว่าจริงๆแล้วโดยมารยาทเนี่ย ถ้าสมมติเป็นการประชุมออนไลน์ เราควรที่จะเตรียมตัวให้พร้อม แต่งตัวให้สุภาพนะคะ แล้วก็ พร้อมที่จะเปิดวิดีโอเพื่อให้เห็นหน้ากันนะคะ จะได้แบบมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันกับอาจารย์ด้วย แต่ถ้าอาจารย์ยัง ยังไม่อนุญาตหรือว่าอะไรก็อาจจะปิดเอาไว้ก่อนรออาจารย์บอกหรือว่าถ้าเราพร้อมเราก็เปิดเอาไว้เลยก็ได้นะคะ ก็เป็น สาม เมนูหลักๆที่เราต้องใช้ อีกส่วนหนึ่งก็คือในกรณีที่อาจารย์ให้เรา มีการนำเสนองาน เราอาจจะต้องมีการ present งานต่างๆ ตรงนี้ค่ะ ส่วนที่นิสิตควรรู้ไว้ก็คือตรงเมนู Present Now ตรงนี้นะคะ จะเป็นการเหมือนแชร์หน้าจอค่ะ ให้อาจารย์เห็นว่า งานของเราเป็นยังไง ให้อาจารย์ดูไปด้วย ให้เพื่อนที่อยู่กับเราเนี่ยได้เห็นงานของเราด้วย วิธีการนะคะ เราก็กดที่ Present Now ตรงนี้ นะคะ ใน Present Now เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกที่จะแชร์หน้าจอได้ สาม รูปแบบหลักๆ ก็คือแชร์ภาพทั้งหมดเลย ไม่ว่าเราทำอะไรผ่านคอมพิวเตอร์ตรงนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะให้ทุกคนเห็นทุกขณะที่เราทำ หรือแชร์เป็น Windows คือแชร์เป็นแค่บางแอปพลิเคชัน อย่างเช่น เลือกเฉพาะ PowerPoint นะที่จะแชร์ ถ้าระหว่างที่เรา Present PowerPoint เรา เราไม่ได้เอ่อเราไปทำอย่างอื่น เราไปเปิดแท็บอื่นเนี่ย คนอื่นก็จะไม่เห็น ก็จะเห็นเฉพาะ Windows ที่เราเลือกเอาไว้นะคะ แล้วก็ Chrome Tab Chrome Tab ก็คือแท็บด้านบนของ Google Chrome ตรงนี้นะคะ แท็บตรงนี้ก็คือเลือกเลยว่าเราจะ เอ่อ present แค่แท็บไหนนะคะ เวลาที่เราไปยังส่วนอื่นๆ คนอื่นเขาก็จะไม่เห็นนะคะ อ่า ลองดูแบบไหนดี ลองดู Windows แล้วกันนะคะ Windows ก็จะขึ้นก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอันไหนนะคะ เวลาที่เราจะใช้งานเราก็คลิกนะคะ คลิก Windows ที่เราเลือก เสร็จแล้วก็กดแชร์นะคะ อันนี้ครูขออนุญาตปิดไปก่อน อ่า หรือว่าถ้าเลือกที่ Chrome Tab อ่า นะคะ มันก็จะขึ้นมาว่า Chrome Tab มีอะไรบ้าง อ่า มี Class Classwork ตรงนี้ก็คือชั้นเรียนที่เรา ที่เราเปิดค้างเอาไว้นะคะ อ่า เราก็ลองกดแชร์ นะคะ ทุกคนก็จะเห็นเวลาที่เราเลื่อนแบบนี้ทุกคนก็จะเห็น เรากดไปหน้า Stream เรากดไปหน้า People เราเลื่อนหรือทำอะไรทุกคนก็จะเห็นแท็บนั้น ถ้าเราอยากจะหยุดแชร์เราก็กด stop นะคะ อ่า ก็จะหยุดแชร์ เราก็กลับไปห้องเดิมได้โดยการกดแท็บ meet อันเดิม นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีแชร์หน้าจอ เราดูผู้เข้าร่วมดูเพื่อนเข้าหรือยังนะคะ ก็ดูตรงนี้ค่ะ ดูที่รูปคน นะคะ รูปคนตรงนี้ก็จะเห็นปรากฏคนที่เข้าเราสามารถที่จะแชทได้นะคะ ก็กดที่แชทแล้วก็พิมพ์ข้อความตรงนี้กับเพื่อนได้นะคะ พิมพ์เสร็จแล้วก็กด enter เหมือนแชทไลน์ปกติเลยค่ะ หน้าจอของครูตรงนี้อาจจะแตกต่างจากพวกเราเล็กน้อยนะคะ เพราะครูมีการดาวน์โหลด extension อื่นๆ เพิ่มเติมนะคะ ถ้าเราสนใจก็ลองไปดูว่ามี extension ไหนที่เราอยากจะดาวน์โหลดเพิ่มไหมนะคะ อย่างเช่น Visual Effect นะคะ สร้างพื้นหลัง สร้างเอฟเฟกให้วิดีโอ ในรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะคะ หรือ Not ในส่วนของการที่แสดงปฏิกิริยาต่างๆ เช่น การกดถูกใจนะ การปรบมือนะคะ หรือว่าการยกมือถามคำถามอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ส่วนของ extension ที่สร้างประโยชน์ได้เหมือนกันนะคะ แต่ในส่วนอื่นๆหลักๆที่นิสิตจะใช้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนของ Google Meet ค่ะ